เมื่อใครๆก็รู้นะครับว่า USTC หรือ LUNA Classic เนี่ยหนึ่งในเหรียญเนี้ยอาจจะโดนปัด แต่ปัญหาคือว่า มันก็มีข่าว FUD ออกมาจนได้นะครับ และสิ่งนี้ CZ Protect ไว้แล้ว เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ
COIN NEWS MOON
มูลไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามข่าวของ LUNA หรือ TERRA ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก LUNA หรือ TERRA ตอนนี้ คือโดนโจมตีจากทางเกาหลีใต้อีกแล้ว นะครับ ซึ่ง ผมเห็นแล้วล่ะนะครับ CZ น่าจะ รับมือข่าวนี้นะครับ คือก็ ติด USTC กับ LUNA Classic เนี่ย ออกจาก คำเตือนเรื่องของการเสี่ยงอันตรายเป็นป้ายแฮชแท็กนะครับใน Binance นะครับ ฉะนั้นวันนี้ ผมก็รอข่าวนี้เหมือนกัน เพราะผมคิดว่า ข่าวนี้ เขาจะเล่นนะครับตอนที่LUNA Classic หรือ USTC ไม่ได้ขยับนาน นะครับ ซึ่งเป็นแบบเดียวกับตอนเดือนธันวาคมนะครับ บอก Do Kwon ถูกจับแล้ว อยู่นู่นอยู่เซอร์เบียนะครับ มีข่าวของแดเนียลชินนะครับผู้ร่วมก่อตั้งของ TERRA นะครับที่เป็น TERRA ดั้งเดิมเนี่ย นะครับเรียกออกไปสอบสวน ข่าวจะเล่นวนอยู่อย่างเงี้ย นะครับ จน พอ เรื่องนะครับไปได้ถึงพีคถึงจุดหนึ่ง นะครับแล้วหลังจากนั้นอีกประมาณสัก 2-3 วัน ราคาเริ่มมีการ ปั่นเกิดขึ้นนะครับก็ไม่รู้ว่าปั่นขนาดไหนในรอบนี้ผมไม่รู้นะ แต่ผมรู้ว่าราคาจะต้องมีการขยับแน่ นะครับแล้วก็น่าจะเป็นการขยับใหญ่ด้วยเพราะ FUD ยักษ์เหลือเกินนะครับเป็น FUD เรื่องใหญ่เกี่ยวกับ stable coin แล้วก็เรื่องของตัวเนี้ยนะครับเรื่องของผู้ร่วมก่อตั้งเนี่ยในเกาหลีใต้เนี่ย นะครับก็น่าจะเกี่ยวกับเรื่องของ USTC แหละ นะครับถ้าเกิดผมโยงเรื่องข่าวนะ น่าจะเป็น USTC มากกว่า LUNA Classic ซึ่ง LUNA Classic ถ้าพูดโดยทั่วไปคือมันขึ้นตาม USTC อยู่แล้วแต่ผมคิดว่า USTC ขึ้นแรง นะครับแรงระดับหนึ่ง ซึ่งเราต้องไปดูว่าแรงขนาดไหน คงไม่ใช่แบบ ขึ้นแบบธรรมดา 5-6 พันแน่นะครับที่ 0.0506 นะอยากรู้เงินไทยคูณ 32 เข้าไปนะครับหรือ 33 เข้าไป น่าจะขึ้นแรงพอสมควรนะครับแล้วก็พอพร้อมที่ราคาจะไปอยู่ระดับหนึ่งที่พร้อมจะทำการรีเพก ฉะนั้นวันนี้นะครับเขาก็มีเรื่องนะครับอย่างอัยการเกาหลีใต้ได้สอบสวนวิกฤตของ TERRA LUNA แล้วก็ได้ยื่นหมายจับอดีต CEO ของ ผมจะอ่านยังไงดีนะครับทีมอนนะครับ มันน่าจะเป็นภาษาของเกาหลีนะมันสะกดว่า TMON นะครับยักษ์ใหญ่ด้านอีคอมเมิร์ซเมื่อวันพุธนะครับอัยการอดีต CEO ของทีมอนนะครับได้รับสินบนใน TERRA LUNA หลายพันล้านวอนนะครับภายใต้สกุลเงินของเกาหลีใต้นะครับแล้วก็มีการแนะนำ LUNA ที่จะเป็น เรื่องของการชำระเงินบนแพลตฟอร์มของอีคอมเมิร์ซด้วยนะครับฉะนั้น ชี้ประเด็นเรื่องนี้นะครับตั้งใจที่จะเท้าความไปถึง UST นะครับหรือ USTC ด้วยผมว่าประมาณนี้ นะครับเขาบอกว่าสำนักงานอัยการของเกาหลีใต้ทางตอนใต้ของกรุงโซลนะครับก็เมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ได้ออกหมายจับอดีต CEO ของทีมอนนะครับและ นายหน้าในข้อหาติดสินบนนะครับสื่อท้องถิ่นได้รายงานนะครับจะมีการทบทวนหมายจับวันที่ 17 กุมภาพันธ์นะครับน่าจะใกล้แล้ว นะครับฉะนั้นอัยการเชื่อว่าอดีต CEO ของทีมอนเนี่ยได้รับคำขอที่ไม่เหมาะสมจากแดเนียลชินผู้ร่วมก่อตั้งของ Terraform Lab ให้แนะนำตัวของที่เป็นตัว Luna นะ Luna 2.0 นะครับไม่ใช่ Classic นะ แต่เขาจะผูกตรงนี้นะครับเพื่อจะไปเชื่อมโยงกับ UST ผมเชื่ออย่างนั้น นะครับเขาต้องเล่นแบบนี้แน่นอนเพราะเขารู้อยู่แล้วว่า USTC เนี่ยจะเป็นอีกสกุลเงินที่ จะมา สร้างความท้าทายของกับเงินดอลลาร์นั่นเอง ฉะนั้นเกาหลีใต้เขาก็ตามพี่ใหญ่นะครับตอนนี้ ผมรู้สึกว่าไอ้คดีที่เขา ทำแบบเดียวกับ Kraken เนี่ยนะครับเรื่องของการ stake เนี่ย เริ่มแล้วนะครับที่เกาหลีใต้ คือเอาแบบเดียวลอกมาแบบเดียวกับอเมริกาเลย นะครับ เอาแหละเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดเพิ่มเขาบอกการสืบสวนในเรื่องนี้เปิดเผยอดีตของ CEO ของทีมอนนะครับได้ทำเงินหลายพันล้านวอนจากการถอนโทเค็น LUNA โฆษณาและบทความจำนวนมหาศาล TERRA ทำให้ผู้คน เชื่อว่ามันเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับและนำเงินพวกเขาเนี่ยไปลงทุนในโทเค็นนอกจากนี้ความต้องการเพิ่มขึ้นของนักลงทุนก็มีการแลกเปลี่ยนคริปโตอยู่ในรายการของ LUNA ด้วยคือเชื่อว่า นะครับทาง CEO ของทีมอนนะครับน่าจะเป็น เหตุในการปลุกปั่นตัวของ LUNA นะครับแล้วก็ทำให้ LUNA เนี่ยเกิดการล่มสลาย ถอนเงินออกไปคือขายทิ้งนะครับแล้วก็มาโฆษณาเหมือนกับการปั่นหุ้นปั่นเหรียญนะครับ ฉะนั้นตอนนี้นะครับเขาก็เท้าความไปถึง Do Kwon ด้วยนะครับหมายมันบ้านมือว่าคดีนี้จะต้องเกี่ยวกับ Do Kwon ให้ได้นะครับเพราะว่าครั้งที่แล้วตอน ในรัฐนะครับทาง นั้นนะครับเขาก็ ทาง คนที่เดือดร้อนเนี่ยนะครับหรือว่า ผู้เสียหายเขา ยกแจ้งความไปแล้วนะครับคือเขายกฟ้องไปแล้วคือเขาไม่เอาเรื่อง นะครับก็เลยกลายเป็น Do Kwon เนี่ยไม่ผิดในช่วงนั้นตอนนี้เกาหลีใต้จะเอานะครับคือว่าจะเอาอะไรก็ได้นะครับที่ Do Kwon จะต้องผิดนะครับแล้วก็การโอนเงินธุรกรรมธุรกิจสีเทาเงินสีเทาอะไรต่างๆนะครับที่มีการโอนนอกประเทศเนี่ย นะครับนี่มีการแลกเปลี่ยนเขาจะต้องจับตรงนี้ ของ Do Kwon ให้ได้ แล้วก็ในนี้เขาก็บอกอีกนะครับว่าเขาต้องจับ Do Kwon ให้ได้นะครับเนื่องจากว่า เขาเชื่อนะครับว่า Do Kwon อยู่ในประเทศเซอร์เบีย ซึ่งครั้งที่แล้ว FUD ออกมาว่า Do Kwon โดนจับแล้ว ผมเนี่ยขำเลยนะครับก็ไม่รู้ว่าข่าวเนี่ยออกมาแบบนี้หรือเปล่าไม่มีความมั่นใจหรือไม่มีความแน่นอน นะข้อมูลก็ฟังหูไว้หูนะครับแต่เราก็คาดการณ์ได้แล้วว่าใกล้แล้วล่ะ นะครับแต่เราไม่รู้ว่าวันไหนเมื่อไหร่หมายถึงว่า วันไหนยังไงที่แน่นอนแต่รู้ว่าใกล้แล้วนะครับเรื่องของ USTC กำลังที่จะ ส่งสัญญาณของการ repeg ฉะนั้น อันนี้เขาไม่ได้ระบุ UST นะเขาระบุแค่ LUNA เดี๋ยวดูแล้วกันนะครับวันที่ 17 กุมภาพันธ์มันจะโยงไปถึง UST หรือเปล่า ฉะนั้นข้อมูลในตรงนี้เดี๋ยว เราไปติดตามด้วยกันนะครับในวันที่ 17 18 19 เนี่ยแหละ ข่าวเราน่าจะช้ากว่าของเขาหน่อยโอเคโดยข้อมูลทั่วไปก็มีอยู่ประมาณนี้นะเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีช่องทางที่สำคัญคือไลน์กลุ่มเรามี LUNA กลุ่ม LUNA ด้วยเราทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลของการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า LUNA หรือ TERRA จะ go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ กิจกรรมสำหรับกระดาน Bitget นะครับก็มี เปิดให้สำหรับ คนที่อยู่ทางฝั่งของ Southeast Asia นะครับเอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะนะครับคือการหมุนวงล้อและรับรางวัลใหญ่ได้เลย เวลานะครับคือเริ่มต้นคือ31มกราคม นะครับเวลาประมาณ5ทุ่มนะครับถึงประมาณ28 กุมภาพันธ์นะครับเวลาประมาณ 4 ทุ่ม 59 ก็เข้ามาร่วมกิจกรรมกันได้นะครับผมจะ ทิ้งลิงก์เอาไว้ใต้คลิปถ้าสนใจนะครับเพราะอันนี้จะเป็นกงล้อนะคือคุณเนี่ยสามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้แล้วพอเวลาร่วมกิจกรรมล้อมันก็จะหมุนนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะได้เหรียญ ประเภทไหนก็จะมี USDT นะครับมีเหรียญ ของ Bitget ด้วยนะครับมีเหรียญ น่าจะเป็นของ Bitcoin ด้วยอะไรพวกนี้นะครับ ลองเข้าไปดูนะ ลองเข้าไปร่วมกิจกรรมด้วยกัน สำหรับวันนี้เราก็ขอบคุณทุกท่าน อย่าลืม Bitget นะครับ Bitget คือที่ที่มี Copy Trade และมีกิจกรรมมากมาย ซึ่งเป็นกระดานที่ผมว่าอีกหน่อยจะติดระดับ tier 1แน่นอน